สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามาสอนนะครับในเรื่องของการใช้ indicator นะครับ ของ อาจารย์ฉลกนะครับ ก็คือ CDC Action Zone นะครับ อันนี้ก่อนที่จะใช้นะครับ เราก็มาดูว่า มันคืออะไรนะครับต้องขอขอบคุณก่อนนะครับ อาจารย์ ฉลกหรือว่าลุงฉลกครับ สัมพันธารักษ์นะครับ ก็คือคำบอดในวงการนะครับ นัก trader นะครับ <coughs> ใครยังไม่รู้จักก็ลอง search ดูประวัติของท่านนะครับ โอเคครับCDC Action Zone เนี่ย มันเป็นอะไรนะครับ ก็คือเป็น indicator นะครับ ที่คุณลุงฉลกนะครับ เป็น คนคิดค้นขึ้นมานะครับ โดยใช้ EMA นะครับ 2 เส้นนะครับ มาคำนวณหาจุดซื้อแล้วก็จุดขายนะครับ และช้าและนะครับ ให้มีสีเป็นโซนนะครับ เป็นกำหนด โดยการกำหนดโซนนั่นเองนะครับ ที่เข้าใจได้ง่ายนะครับ โดยใช้สี หลักนะครับ คือสีเขียวนะครับ บ่งบอกการซื้อ สีแดงบ่งบอกการขายครับ โอเคนะครับ วิธีการนะครับก็คือเข้าไปตรง ตอนนี้ผมใช้ Trading View นะครับ Trading View นะครับจริงๆแล้วผมก็ ทำการ search ไว้แล้วนะครับ สิ่งที่ใช้นะครับก็คือเข้าไป CDC นะครับ ก็คือใช้ในของ เวอร์ชันนะครับ3นะครับ2020ครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ก็ CDC Action Zone ครับ ก็จะเห็นนะครับว่าเป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวก็กดไปนะครับ หรือว่ากดตรงรูปดาวนะครับ สีเหลืองนะครับ ก็คือเก็บเอาไว้เลยนะครับ กดไปแล้วปุ๊บนะครับ อันนี้ก็เก็บมาไว้แล้วครับ เห็นไหมครับว่าผมทำการเก็บไว้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ คราวนี้ก็กดเข้าไปเลยครับ กดใช้งาน เห็นไหมครับว่าการใช้งานง่ายๆนะครับ buy คือซื้อนะครับ sell คือขายนั่นเองนะครับมีการซื้อและการขายนะครับ การเทรดแท่งเทียนพวกนี้นะครับ ก็มีแค่ซื้อกับขายหรือว่าการซื้อนะคือซื้อไปตามเทรนนะครับ พอถึงจุดหนึ่งนะครับ ก็ทำการขายออกมานะครับ ใช้นะครับ ใช้แค่2เส้นนะครับEMA นะครับ2เส้นนะครับ สีแดงและสีเขียวสีน้ำเงินนะครับ เรามาดูกันนะครับ EMA นะครับ EMA ก็ใช้ 12 นะครับ แล้วก็ สีน้ำเงินครับใช้ 26 นะครับสองเส้นนี้นะครับสองเส้นนี้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆไม่ เข้าใจนะครับสองเส้นนี้นะครับ โซนสีเขียวนะครับ โซนสีเขียวนะครับ โซนสีเขียวผมบอกเลยนะครับ แบบ โซนสีเขียวตัวนี้ ตัว จะเห็นง่ายนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ โซนสีเขียวนะครับ โซนสีเขียว บ่งบอกว่าตลาดกำลังเป็นเทรนขาขึ้นหรือว่า uptrend นั่นเองนะครับ uptrend นั่นเองนะครับ ส่วนโซนสีแดงนะครับ โซนสีแดงนะครับ นี่นะครับ โซนสีแดงนะครับ บ่งบอกอะไรครับบ่งบอกเป็นเทรนขาลงหรือว่า downtrend นะครับ ก็จะมีจุดซื้อนะครับ จุดซื้อแล้วก็ จุดเตือนครับเขาเรียกว่าจุดเตือน จุดเตือนนะครับ แป๊บนะครับ จุดเตือนซื้อนะครับ แล้วก็ จะเป็นจุดสีเขียวนะครับขึ้นมานะครับ ในใต้แท่งเทียนนะครับ งงไหมครับ คือตัวนี้ครับ ตัว buy นั่นเองครับ เห็นไหมครับสังเกตง่ายๆนะครับ สังเกตง่ายๆตัว buy นะครับ ก็จะเห็นนะครับ นี่นะครับ พร้อมกับแท่งเทียนที่ เป็นสีเขียวนะครับ แท่งแรกนะครับ ก็คือ ในการเข้าซื้อในการ run trend นั่นเองครับ ก็จะบอกให้ในช่วงนี้นะครับ กำลังกลับเทรนนะครับกำลังกลับเทรนนะครับ แล้วก็จะบอกว่าสัญญาณ buy มาแล้วนะครับนะครับ ง่ายไหมครับอันนี้เราเข้าซื้อนะครับ แล้วก็ SL นะครับ หยุดขาดทุน แล้วก็ TP คือเป้านั่นเองนะครับ แล้วก็ MM คือ Money Management นะครับ อันนี้คือ ในการ วางกลยุทธ์นะครับ โอเคครับ จุดสี อะไรครับ สีแดงนะครับ เวลาเราซื้อเสร็จแล้วก็จะมีการขายเกิดขึ้นนะครับ สีแดงนะครับ สีแดงนะครับเอาวนกลับมาอีกนิดนึงครับ จุดสีเขียวนะครับ จุดสีเขียวที่ว่าเป็นแท่งเทียนเกิดขึ้นทำการ buy หรือว่าซื้อนั่นเองนะครับ ทะลุไป ทะลุอะไรครับ ทะลุเส้น EMA 2 เส้นนี้นะครับ สองเส้นนี้ก็ 12 นะครับ แล้วก็ 26 นะครับ ก็คิดง่ายๆครับ ก็เราไม่ต้องไปจำตัวเลขนะครับ เราก็ คิดว่าให้มันตัดเส้นสีแดงกับสีน้ำเงินนะครับ แล้วมี buy เกิดขึ้น ก็ทำการเข้าซื้อในการตัดเบรกนะครับ ในการตัดเบรกก็คือแบบนี้ นะครับ ยืนยันนะครับ ครับก็นี่ก็คือง่ายขึ้นนะครับ ง่ายขึ้นในการวิเคราะห์นั่นเองนะครับ ส่วนสีแดงนะครับ ส่วนสีแดงก็คือตัวนี้นะครับของแท่งเทียนนะครับของแท่งเทียนนะครับมีสัญลักษณ์เกิดขึ้นนะครับ อยู่ เหนือนะครับอยู่ข้างบนนั่นเองนะครับอยู่ข้างบนของแท่งนะครับก็จะบ่งบอกว่าในการ กลับเทรนหรือว่า เป็นเทรนขาลงนะครับ ขาลงนะครับก็คือทำการ sell นะครับนะครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นครับ เส้นสีแดงตัดเส้นสีน้ำเงินนะครับก็อยู่เส้นสีแดงก็อยู่ข้างล่างครับ เส้นสีน้ำเงินก็อยู่เหนือนะครับแล้วมีสัญลักษณ์บ่งบอกนะครับ ส่วน เทรนนะครับเทรนแบบนี้นะครับ ถือว่าการตัดเบรกแล้วยืนยันนะครับก็ทำการขาย ออกมานะครับก็คือเราจะเล่นหน้า sell หรือว่าคนที่เล่น ใน future ก็คือ short ลงมานั่นเองนะครับ จนกว่าจะมีสัญญาณเกิดขึ้นถึงจะเข้าซื้อนะครับ ง่ายไหมครับ ง่ายมากนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้เราก็มาดูครับว่า indicator บ่งบอกอะไรเราบ้างนะครับ indicator บ่งบอกอะไรเราบ้างนะครับ CDC นะครับ Action Zone นะครับของเวอร์ชันใหม่ตัวนี้นะครับ สีแดงนะครับ ความหมายนะครับของ EMA 12 นะครับ ได้ตัดกับEMA 26 นะครับ ลงมานะครับ แล้วแท่งเทียนมี การปิดต่ำกว่า เส้น EMA ทั้งสองนะครับ แบบนี้นะครับ ครับเส้นสี อะไรครับ สีแดงนะครับของ EMA ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับ ตัดลงมานะครับตัดลงมานะครับ ก็หมายถึงว่าในการกลับเทรนนั่นเองนะครับในการกลับเทรนนะครับ ในการกลับเทรนนะครับ ส่วนสีฟ้านะครับสีหรือว่าสีน้ำเงินนะครับนี่ครับ เขามองไม่ชัดนะครับสีน้ำเงินนะครับเขาตัดนะครับตัดขึ้นนะครับ ตัดขึ้นนะครับ เส้นสีแดงนะครับ ทวนใหม่นะครับทวนใหม่แป๊บนึงครับ เส้นสีแดงนะครับ ตัดขึ้นนะครับตัดขึ้นนะครับ ขึ้นมาเหนือนะครับ ยืนอยู่ข้างบน เส้นสี ฟ้าหรือสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินครับ หมายถึงว่ามันกลับเทรนนั่นเองนะครับกลับเทรนแบบนี้นะครับกลับเทรนนะครับ กลับเทรนนะครับ ส่วนเส้นสี ฟ้านะครับ สีฟ้านะครับ ตัดเส้นสีแดงนะครับ แล้วก็เส้นสีแดงอยู่ข้างล่าง เส้นสีฟ้าอยู่เหนือนะครับ ก็เป็นการกลับเทรนนะครับ เป็นทิศทางขาลงนั่นเองนะครับ เป็นทิศทางขาลงนะครับ เป็นทิศทางขาลงนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้เรามาดูนะครับ มาดูว่าแท่งเทียนนะครับ แท่งเทียนมันดูแปลกๆนะครับ ดูแปลกๆนะครับ เรามาดูครับว่า แท่งเทียนสีแดงนะครับ แท่งเทียนสีแดงนะครับ มีการขายมากเกินไปนะครับ มีการขายมากเกินไปนะครับ ส่วนแท่งเทียนสีเขียวครับ มีการซื้อมากเกินไปในเรื่องของราคานะครับ ในเรื่องของราคานะครับ ในเรื่องของราคานะครับ ส่วนแท่งเทียนสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ น้ำเงินนะครับ แบบนี้นะครับ ที่ตัดเหนือนี้ ตัดเหนือเส้นของ EMA นะครับ คือเหมือนการยืนยันนะครับ การยืนยันนะครับ การยืนยัน ว่ามีการกลับเทรนนะครับ มีการกลับเทรนแล้วก็มี ขึ้น มาอยู่เหนือ EMA ทั้งสองเส้นนะครับ EMA ทั้งสองเส้นนะครับ จุดสังเกตแบบนี้นะครับ จุดสังเกตนะครับ แล้วก็ดูจุดสังเกตแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้ครับ ก็ถือว่าการยืนยันทั้งสองฝั่งว่า มีทั้งเทรนขาขึ้น แล้วก็เทรนขาลง แล้วก็จะ ค่าในทิศทางขาลงก็จะลงต่อเนื่องนะครับ ลงต่อเนื่องนะครับ ลงต่อเนื่องนะครับ คือความแข็งแกร่งนั่นเองนะครับคือความแข็งโอเคนะครับ ก็ คราวนี้เราก็มาสรุปง่ายๆนะครับ เราก็มาสรุปกันง่าย ๆนะครับ สรุปกันง่ายๆเลยนะครับ สรุปกันง่ายๆในของ CDC Action Zone นะครับสรุปกันง่ายๆนะครับ สรุปกันง่ายๆก็คือค่า EMA นะครับสองเส้นนี้นะครับ เกิดการตัดขึ้นนะครับ ก็คือ เอาไว้ยืนยันนะครับ เอาไว้ยืนยันในการกลับเทรนนะครับ ทั้งช่วงระยะสั้นระยะยาวก็ต้องดูอยู่ที่ time frame นะครับ อย่างเช่น time frame day นะครับ เห็นไหมครับว่า มีการตัด ตัดกันเกิดขึ้นนะครับ ตัดกันเกิดขึ้นนะครับ ตรงจุดไหนบ้างครับ จุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับ นะครับ แล้วก็อยู่เหนือเส้นของ EMA ทั้งสองเส้น 12 แล้วก็ 26 นะครับ 12 และ 26 นะครับ 12 และ 26 นะครับ คราวนี้เราก็ต้องไม่ต้องไปจับว่า 12 นะครับตัว 26 นะครับ ก็คือ ให้ดูง่ายๆนะครับ เส้นสีแดงกับเส้นสีน้ำเงินนะครับเส้นสีแดงสีน้ำเงินนะครับ ส่วน ทิศทางขาลงนะครับทิศทางขาลงนะครับ ทิศทางขาลงแบบนี้นะครับทิศทางขาลงแบบนี้นะครับหรือว่าในการกลับเทรนนั่นเองครับ เกิดการ ตัดขึ้นนะครับทั้งสองเส้น แต่เส้นสีแดงต้องอยู่ข้างล่างนะครับ เส้นสีแดงต้องอยู่ข้างล่าง เส้นสีน้ำเงินต้องอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็รอ สัญลักษณ์อย่างเช่น sell นะครับที่อยู่เหนือข้างบนนะครับ ก็เป็นการยืนยันในการ กลับตัวนะครับ เป็นทิศทางขาลงนะครับทิศทางขาลงนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเราอยู่ใน time frame day ก็ถือว่าเป็นความแข็งแกร่งนะครับของเทรนนะครับ ยิ่งอยู่ใน time frame ที่ใหญ่ขึ้นเกิดขึ้นนะครับ ก็คือความแข็งแกร่งนะครับของเทรนนะครับถ้าอยู่ใน time frame เล็กลงมาอย่างเช่นนะครับH4 นะครับก็คือความแข็งแกร่งนะครับ อยู่ในช่วงของ day นะครับในวันนั้นนะครับ ในวันนั้นนะครับเกิดขึ้นนะครับ ยิ่ง time frame เล็กก็จะเกิดการผันผวนนะครับ มากขึ้นนะครับ เห็นไหมครับว่า จะเกิดการผันผวน ดูจากตรงไหนครับ ดูจากตรงไหนนะครับ ดูจาก buy จาก sell นะครับ เกิดการสวิงเกิดขึ้นครับ ซ้ำไปซ้ำมานะครับ ดู30 นาทีนะครับ เห็นไหมครับว่าเยอะนะครับ สิ่งที่ใช้นะครับ ที่ใช้เกิดความแม่นยำนะครับ ก็คือ time frame ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ time frame ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ H4 ขึ้นไปนะครับ H4 ขึ้นไปนะครับ อย่าง day อย่างนี้นะครับ แล้วก็อย่าง week อย่างนี้นะครับ อย่าง week อย่างนี้ แต่ week ใหญ่ไปนะครับ เอาแค่ day ก็พอนะครับ เอาแค่ day ก็พอนะครับ โอเคครับ ก็ คลิปนี้นะครับ หวังว่าจะเป็น ความรู้ของเพื่อนๆนะครับ ในการเข้าซื้อเข้าขายนะครับ เอาไว้เป็นบ่งบอกนะครับ ในการตัดสินใจนะครับ ที่เข้าเทรดนะครับ ของ Bitcoin ทุกสกุลเงินนะครับ ใช้ Trading View นะครับ Trading View โอเค Trading View นะครับ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวค่อยติดตามกันต่อไปนะครับ ในช่วงของ Indicator ต่างๆนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ